สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม เห็นเขาบอกว่ามันน่ากลัว กูก็แบบก็กลัวๆแล้วกูก็ยังจะเล่นอยู่ โหน่ากลัวอยู่นะเนี่ยอุ้ยหัวใจใครขวัญอ่อนห้ามเล่นเลยกูบอกตรงๆยี่มีโฆษณาด้วยเหยียดแม่โอ้ดีจัง
หลอดไฟไร้สายจาก Shopee ใช้ยามฉุกเฉินตอนไฟดับ ความสว่างของแสงก็คือตาบอด
อู้ปิดโฆษณาแป๊บนึง ปิดเสียงได้ไหมไม่ชอบเสียงเลยว่ะ ปิดเสียงดีกว่า ไม่ชอบ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยไม่อยากเล่นเลยว่ะเฮ้ยเสียใจดีกว่าเนี่ย เฮ้ยเฮียน่ากลัว น่ากลัวอยู่นะเนี่ยอุ้ยเฮียเด็กดอกกูตกใจได้ มีให้ย่อด้วย ลูกเต้าเหล่าใครวะเป็นกูกูไม่เอานะเนี่ยเฮ้ย นี่คือเด็กน่ารักมากเลยอ่ะเป็นกูกูไม่เอามาเลี้ยงนะ เอาเฮ้ยตกเอาเด็กตก อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องไปตรงไหน นั่งตรงนั้นน่ะ นี่นอนกับพื้นไปได้เฮียช่างมันกูจะเฮ้ยเอ้าเปิดประตูไม่ได้เฮ้ย เอาเย็ดแม่ <laughs> แล้วกูจะทำยังไงเดี๋ยววะ อ่ะเด็กโง่มานี่เลยนะ เด็กขี้อะไรเนี่ย ทำไมมันเปิดประตูไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเกมบั๊กแล้วล่ะ อ๋อ อ่ะ เพื่อความไม่ระแวงของนะเข้าไปซะ เข้าไปเพื่อความไม่ระแวงเพื่อความปลอดภัย โอเค กลัว อ่ะ เด็กหายเอาเฮ้ย เฮ้ยเอา <laughs> โอเค โอ้ มึน ไม่เป็นไงมั่งทอดเสร็จยัง มันไส้วะหน้าเหี้ยชิบหายเลย มามานั่งเด็กลงไปนะ เออโอ้โหเหี้ยหน้ากู หน้าแม่หน้ากูส้นตีนมา เหยียบไม่ ร้องไห้เออเออไม่ชอบนอนเปิดประตู อ่าวันนี้มาโอ้อย่าลองนะลูกเลยโอ้นอน หน้าตาทุเรศมากเลยลูกเต้าเหล่าไข่วะน่านอนกับพื้นมา เพื่อน อย่าโผล่ไม่นะ เอ้า เกมบั๊กอีกแล้วเกมเดี๋ยวนี้มันบั๊กบ่อยจังเลยนะ ไปนู่นไป เกมเดี๋ยวนี้มันบั๊กบ่อยนะเด็กเด็ก เกมมันบั๊กบ่อยจริงเลย เนี่ยมันกดที่แพมเพิร์สไม่ได้เนี่ยมา มามามาเกมมันบั๊กไม่ช่างนั่งอยู่ตรงนี้นะเว้ย ห้ามไปไหนนะกูมา ที่เกมมันบั๊กอะไรวะเนี่ยมันกดที่แพมเพิร์สไม่ได้เดี๋ยวพาพาไปนอนเลยละกัน อ่าพาไปนอนเลยนะ อ่านอนนอนตรงไหนดีไอ้หนูพามึงเด็กลงแล้วมึงต้องการอะไรอีกมึงต้องการอะไรจากกู กลับไปหาแม่มึงนู่น อ่าเนี่ยวาง อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยทำไมมันกดตรงแพมเพิร์สไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันกูว่าเกมมันเริ่มบั๊กแล้วมองหน้าหาอะไร เฮ้ย เอ๊ะเกมมันบั๊กแล้วว่ะกูว่า เฮ้ย ว่านี่ไงก็ได้ละ เอา โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะพอเป็นเพียงเท่านี้ดีกว่าฮะกูไม่เล่นแล้วฮะ เกมมันบั๊กฮะบ๊ายบาย <laughs> มาเรามาไปนอนกันดีกว่า ไปนอนกันดีกว่านะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ทางน่าเบื่อมาก ต้องทำยังไงกับเด็กอะให้มันกินนมก็กินไปแล้วหรือว่าต้องให้มันไปนอนในตู้เย็น ต่อ หรือว่าไงอะทำไมมันกดตรงรูปแพมเพิร์สไม่ได้ดูใน YouTube มันก็เป็นอย่างเงี้ยหรือก็ต้องไปนั่งเหรอวะอ่ะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะเอา มันกดตรงแพมเพิร์สไม่ได้อ่ะดูดิ เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาใหม่นะ เพราะว่ามันบั๊กแล้วนะไม่ได้แล้วนะ โอ้ยโอ้ยอ่ะเด็กมาไปนอนกันดีกว่ามาไม่ต้องไปเปลี่ยนแพมคงแพมเพิร์สแล้วไม่ยึดไม่เบื่อแล้ว มองหน้า โห เฮ้ยเหี้ยตกใจมานอนตรงนี้นะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โหถือว่าดีเลยนะเนี่ย ตกใจ นั่งดีกว่า ช่างเหอะแต่ว่ามันจะผิดกฎก็เนี่ยดูอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะมันผิดตรงไหน ประตูนี่ก็เปิดไม่ได้ มันคืออะไรเทียนขายใจค่ะพระใหม่ คืออะไรต้องทำยังไงวะ คือต้องทำอะไรต้อง ต้องทำอะไร เดี๋ยวเนี่ยนี่คือแพมเพิร์สใช่ไหมกูกดเป็นชาติกูกดตั้งนงตั้งนานมันก็ไม่ยอมไอ้นี่มาไอเด็กเวรนั่นก็ ที่อะไรไม่รู้ แต่กูปิดเสียงอยู่ไม่ใช่ กูก็ เหมือนเกมในโทรศัพท์มันจะดูบักๆนะฮะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้โห ลูกเต้าเหล่าใครเฮ้ยติดติดเออ พวกนี้เปิดไม่ได้ มาไอ้หนูมาพี่จำได้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงต้องพามึงมานั่งตรงนี้ใช่ไหม เออนั่งเออนี่แหละ ทำสำเร็จแล้วโอเคกูก็ กูกลัวมึงอ่ะ กลัวมึงอ่ะ มึงห้ามมาแห่กูนะกูไม่ชอบนะเฮ้ยเด็กดอกเดี๋ยวกูตั้งชื่อมึงก่อน เด็กเหี้ยเด็กเปรตเด็กเวร หน้าตามันคล้ายมนุษย์ต่างดาวเลยแม่มันชื่อมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่ากูกลัวนี่คือวันที่หนึ่งใช่ไหม ว่ามันคงไม่เกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นการทดสอบของพี่เลี้ยงเด็ก อ่า มึงไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเองเลยไหม ฮะถ้ามึงเดินได้เนี่ยเหี้ย กูส้นตีน โอ้ กูจะไม่อยากเล่นเลยเพราะอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยวันแรกก็เอากูเลยนะไอ้เหี้ย ดีใจแล้วมึง กูเกลียดเด็กเหี้ยนี่ชิบหายเลยมันนั่งทำไมตรงนี้ให้เหี้ย ไปหาแม่มึงเลยไปหาแม่มึงฮะไอ้เหี้ยกูไม่เอากูไม่เล่นแล้วกูเล่นแค่นี้ดีกว่ากูรอ อี พี หน้าโอเค อี พี หน้ากูจะจะมาเล่นกับมึงนะกูจะไม่เล่นวันเดียวกูกลัวเพราะกูอยู่บ้านคนเดียวด้วย ยิ้มหาแม่งอ่ะบ๊ายบายครับทุกคนเราจะใช้เอาชีวิตสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวกูจะไปแล้วบ๊ายบายเลยครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวกูจะลงไปข้างล่างก่อนนะฮะจะลงไปข้างล่างแล้วก็จบคลิปเลยนะฮะกูจะไม่เล่นแล้วนะฮะบ๊ายบายฮะทุกคน บ๊ายบายนะฮะทุกคนบ๊ายบาย กูไม่เล่นแล้วกูกูกลัวบ๊ายบาย